สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอเชิญพบกับ ละครเวทีเรื่อง มนต์รักบ้านโป่ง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  นำแสดงโดย นายแสบ และนางบุปผา ความรักของเขาทั้งคู่จะเป็นยังไง ซึ่งมีนางจำปาเป็นอุปสรรคทำให้ความรักของเขาล่มหรือไม่เชิญพบเลยครับณบ้านทุ่งเขียวขจี อยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาเสียงดังทำลายความเงียบ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว จำปาตายแล้ว คืออย่างนี้จำปาเมื่อกี้คือว่าโอ๊ย
อะไรของเธอคืออยู่ได้ก็รีบพูดมาสิ
คือเมื่อกี้ตอนที่ฉันกำลังเดินมาน่ะฉันเห็นในแสบกับนางบุปผามันนั่งติดกัน
ไม่จริง
แม้ตัวเงี้ยติดกันอย่างปลาท่องโกเชียว
อีนางบุปผาแกกล้าแย่งพี่แสบของฉันได้ยังไงฉันจะไปจัดการมันตอนนี้แหละไปพาฉันไป
ไปเถอะทางนี้เลยมา
ก็เธอน่ารักจับใจก็เธอน่ารักจับใจก็เธอน่ารักจับใจ
บ้าเหรอพี่แสบทำไมมีมาผ่างอนแล้วนะ
แล้วโกรธเขานะ
ไม่รู้ไม่ชี้
บุปผา
นี่ไงจำปาดูสิตัวติดกันเชียวอย่าไปยอมนะน้องไปเลย
น้อยนางบุปผา
อย่ายอมมัน
พี่แสบจ๋าทำอะไรอยู่จ๋า
จ๋า
ถอยซิเกะกะนางบุปผา จำปาคิดถึงคิดถึงพี่แสบจ้า
เหรอจ๊ะ
นี่จำปาจะทำอะไรน่ะไม่เห็นหรือไงว่าฉันนั่งกับพี่แสบก่อนน่ะ
ทำอะไรทำไมก็ของของฉัน
ฉันก็จะเอาของของฉันคืนน่ะสิพี่แสบของฉัน
นางบุปผา
หนึ่งหน้าด้านชอบแย่งของคนอื่น
แกว่าใครหน้าด้าน
เพราะว่าเธอไงล่ะนางหน้าด้าน
เป็นยังไงบ้างอะ
หืม
ว้ายแต่แล้วบุปผาทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ล่ะไหนบอกฉันจะมาหาพี่แสบไง
จะอะไรซะอีกล่ะเกิดศึกชิงชายนะสิ
ฉันไม่ได้ถามเธอนางคำล่าอย่าสะเอะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องของแกถ้าฉันจะสะเอะอีนางคำแก้ว
ทำไมล่ะ
พอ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 หยุดหยุดหยุดทั้งสองคนนั่นแหละ
ยุ่ง
ปาจ๋าเจ็บไหมจ๊ะ
ชอสำออย
เธอก็ทำเกินไปนะจำปา
เกินไปตรงไหนพี่แสบ ก็หนึ่งเนี่ยมันมาแย่งพี่แสบของฉันนี่
ฉันไม่ได้เป็นของของใครพี่จะบอกเธอไว้นะเพราะพี่น่ะรักบุปผาคนเดียว
ไม่จริงใช่ไหมพี่แสบไม่จริงใช่ไหม
ตัดใจจากพี่เหอะ
ไม่จริงไม่จริง
โอ้ยใจเย็นๆโอ้ยคนน้องจะมาหาเราพี่ด้วย
คิดว่าอีจำปาคนนี้จะยอมง่ายๆหรอฉันต้องเอาพี่แสบคืนให้ได้ โอ้โอ้น้องจำปาคนสวยอีทอมมาอย่ามายุ่งกับฉัน อารมณ์ดีจังเลยนะน้องฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันพูดไม่รู้เรื่องหรอ เขาบอกว่าผู้หญิงด่าไปว่าผู้หญิงรักนะจ๊ะ ฉันเกลียดแก น้ำปาใจร้ายอ่ะ
นี่พี่คำแก้วดูดอกไม้ดอกนี้สิสวยจังเลยนะ
จริงด้วยบุปผาสวยสวยแถมหอมด้วยนะเนี่ย
นี่จำปาฉันคิดว่าเรื่องเราจบแล้วซะอีกเธอก็รู้นี่ว่าพี่แสบน่ะเขารักฉันไม่ได้รักเธอ
ไม่จริง แต่ถึงจะจริงวันนี้พี่แสบเขารักเธอแต่พรุ่งนี้พี่แสบเขาต้องรักฉัน
เธอเจอ
นี่แน่จริงก็ลองไปบ้านพี่แสบกันเลยไหมจะได้รู้ว่าพี่แสบเขารักใคร
ไปเลยสิบุปผาเธอ
แกกล้าไหมนางบุปผา
แล้วเธอละกล้าไหมนางจำปา
ทำไมฉันจะไม่กล้าไปเลยสิบ้านพี่แสบตอนนี้จะได้รู้ว่าเขารักใคร
ก็ได้ฉันไปงั้นเราไปบ้านพี่แสบกัน
พี่แสบ
ไอ้พี่แสบทำไมทำแบบนี้
ทำไมพี่ทำอย่างนี้บุปผา ไปเถอะบุปผาแค่ผู้ชายปลอมๆไปหาใหม่กัน
เฮ้ยอีพวกบ้าอุตส่าห์แอปแมนมาตั้งนานอ่ะไม่แคร์พวกแกหรอกอีดอกทอง
วิตายตายไม่น่าเชื่อเนาะว่าคนหล่อล่ำอย่างพี่แสบจะกลายเป็นคนเป็นอย่างนี้ไปได้
เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้อีเป็นจะแตก
โอ๊ยฉันเราไม่ได้ไปดีกว่า
ยังไม่จบยังมีอีกนิดหนึ่ง
มาเถอะนะ เต้นบ่เป็น ตัวน้องตัวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ว่าเอาเต้นบ่เป็น เศร้าเศร้า หยุดก่อน ผู้ใดบ่เกี่ยวลงไป รอบนี้อีเจยเมา ขอสามซ่า
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไร่รำโจ๊ะสุดสุดโจ๊ะจะจะเท้ากระนำถ้าดินเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้เปรียวถูกใจอ้ายลายเธอยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากดิ้นสามชากับน้องทุกคืน เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไร่รำโจ๊ะสุดสุดโจ๊ะจะจะเท้ากระนำถ้าดินเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้เปรียวถูกใจอ้ายลายเธอยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากดิ้นสามชากับน้องทุกคืน
หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน